สวัสดีวันนี้มาป้ายยามือถือแรงๆกับ Poco F7 Pro ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะโอเคไปดูกันเลย หน้าจอ ขนาด 6.67 นิ้ว ชนิด AMOLED ความละเอียด 2K 3200x 1440 พิกเซล คมชัดมากๆ Refresh Rate 120 Hz เลื่อนจอและภาพลื่นไหล รองรับ HDR10 และ Dolby Vision ให้สีสันสวยงามสมจริง ชิปประมวลผล CPU เศร้า Snapdragon 8 Gen 3 แรงสุดๆ เล่นเกมตัดต่อวิดีโอสบาย หน่วยความจำ RAM 12 GB ทำงานหลายแอปพร้อมกันได้ดี ROM มีให้เลือก 256 GB หรือ 512 GB UFS 4.1 เปิดแอปโหลดไฟล์ไว กล้อง กล้องหลังคู่ หลัก 50 MP เก็บรายละเอียดดีสีสวย Ultrawide 8 MP ถ่ายมุมกว้าง กล้องหน้า 20 MP เซลฟี่สวย แบตเตอรี่ ความจุ 6,000 mAh ใช้งานได้นาน ชาร์จไว 90W ชาร์จแบตเต็มเร็ว ระบบปฏิบัติการ Android 15